นักศึกษาหลักสูตรบริหารการยุติธรรมทางปกครองระดับสูงสุด รุ่นที่ 5 วิทยาลัยการยุติธรรมทางปกครองกว่า 100 คน เข้าศึกษาดูงานการบริหารจัดการของศาลปกครองส่วนภูมิภาค จังหวัดอุบลราชธานี ที่ครอบคลุมพื้นที่ 5 จังหวัด คือยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี โดยมีการยื่นฟ้องคดีเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง การลงทุน การเงินและการคลังมากที่สุด ถึง 2,782 คดี จากนั้นร่วมรับฟังการบรรยายกรณีศึกษาคดีปกครองที่สำคัญ ที่อยู่ในความสนใจของประชาชน วิธีการพิจารณา หลักฐานประกอบสำนวน และแนวทางการตัดสินคดี เพื่อเพิ่มประสบการณ์ความรู้ในกระบวนการยุติธรรมทางปกครอง ก่อนจะร่วมกันปลูกต้นไม้รอบศาลปกครองอุบลราชธานีไว้เป็นที่ระลึก